สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น คันนี้เองก็จะเป็น Tiger นะครับ ดี โฟร์ ดี เป็นเอ่อ common rail รุ่นแรกนะครับ ของระบบ Toyota เอ่อส่วนตัวนี้นี่ก็คือว่าการติดตั้งก็จะเห็นว่าเออมีขวดน้ำมันเนี่ยนะครับ ใส่ขวดไว้หนึ่งลิตรเนี่ยก็คือว่าจะวิ่งอยู่ประมาณ เอ่อแปดสิบถึงร้อยโลสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีเท้าของเรานะครับ ว่าเออจะกดลึกกดหนักได้เท่าใด ส่วนตัวนี้เองเนี่ยซึ่งเป็นระบบรุ่นแรกๆเนี่ยการทำงานของมันจะไม่ค่อยเหมือนกับรุ่นเอ่อ common rail รุ่นใหม่ๆนะครับ แต่การติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้ ทีนี้ลักษณะการทำงานก็จะเหมือนกันเลยครับ ก็จะไม่แปลงเครื่องยนต์ ทีนี้คันนี้เองนี่ก็คือว่าจะเหลือติดทั้งอยู่ประมาณสามใบนะครับ ก็จะแทนยางอะไหล่เอ่อสองใบ แล้วก็วางล่างกระบะหนึ่งใบนะครับ อันนี้ผมเองก็เดินมา ดูว่าเออทั้งเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับเอ่อมีหนึ่งใบนะฮะอยู่ล่างกระบะ ทีนี้ก็จะมี อีกใบหนึ่งก็คือจะแทนยางอะไหล่นะครับ ซึ่งซ่องซ่องใบล้างนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่าเออการติดตั้งเนี่ย เนียนมากเลยก็คือว่าติดไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าเออมีถังอยู่ รถคันนี้เองเป็นเชื้อเพลิงรวมระหว่างน้ำมันดีเซลกับก๊าซ Ngv นะครับ ทีนี้การขับขี่ก็ขึ้นอยู่กับฝีเท้าเราอย่างที่บอกไว้ว่า ถ้าเกิดเราเหยียบอยู่ประมาณ แปดสิบถึงร้อยโลเนี่ยความเร็ว ขนาดนี้เนี่ยการกินก็จะอยู่ ในช่วง แปดสิบถึงร้อยโลเหมือนกัน ทีนี้เฉลี่ยแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลละบาทเท่านั้นเอง อืมหลักการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเดิมที่นี้เราต้องใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สิบ สิบลิตรใช่ไหมฮะในการวิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตร โดยเฉลี่ยนะครับ แต่คันนี้เองเนี่ยก็คือว่า ทางบริษัท Ngv Development เนี่ยก็คือว่า ใช้สัดส่วนก็คือ Ngv เนี่ยเข้าไปเก้าส่วน น้ำมันเข้าไปหนึ่งส่วน เพื่อเป็นการทดแทนส่วนที่ขาดหายโดยเอา Ngv เนี่ยเข้าไปเลี้ยงระบบ ทีนี้การทำงานก็ Ngv เนี่ยจะช่วยในการประหยัดเงินในกระเป๋าเรานะครับ ก็คือว่าแทบจะไม่ต้องใช้ การเติมน้ำมันเนี่ยทุกวีทุกวันเลย เพราะว่าเดิมที่เนี่ยรุ่นนี้เองเนี่ยถ้าเกิดวิ่งไปนักๆนี่ประมาณสามวันก็เติมกันแล้วนะครับหนึ่งครั้ง แต่ตัวนี้เองเนี่ยก็คือว่าประมาณสิบกว่าวันถึงจะเติมที เอ่อทีนี้เราเองก็คำนวณดูกันได้เลยว่าเออ Ngv เนี่ยมันก็ถูกว่าใช่ไหมล่ะครับแปดบาทห้าสิบ เราจะไปไหนก็ไม่ต้อง กังวลว่าเออน้ำมัน จะแพงขึ้น เพราะว่า โดยทั่วไปเวลาเราจะไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เนี่ยเออ น้ำมันมันจะกินกินแทนเรานะเองก็คือว่าค่าเช้าค่าโรงแรมต่างๆเนี่ย มันก็จะหมดไปกับค่าน้ำมัน แต่ทีเนี้ยพอติดระบบนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเซฟตังค์ในเป๋าได้มากเลยนะครับ อ่าคันนี้เป็นของนครศรีธรรมราชนะครับ ก็คือว่าจะเห็นได้เลยว่าเออเขาวิ่งขึ้นมาเนี่ย ก็คือว่ามาติดตั้งจากเราโดยตรง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เพราะว่าเราจะบริการอยู่แล้วก็คือว่า แต่เราไม่มีสาขาเท่านั้นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าสนใจนี่ก็สามารถติดต่อได้เลย อ่า วันนี้ผมเองก็จบการ present ตรงนี้ก่อนละกัน ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ